โอ้ย โอ้ย ก้มก็ปวดแท้เนาะ โอ้ย นั่งก็โอ้ยแท้เนาะ
อ้าว พี่เธอเป็นหยัง
โอ้ย ฉันปวดกระดูก ปวดกระเดี่ยว ฉันปวดแข้ง ปวดขา ปวดเอว ปวดโตแหม
โอ้ย เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ล่ะ โอ้ย นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
เออ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาล่ะบัดนี้ โอ้ย
นี่ ฉันมีตัวซอย นี่ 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 นี่
อิหยัง
วชิดาน้ำมันงาดำสกัดเย็น
ติ
เออ มีสองแบบ
เออ แบบไหนอ่ะ
เอาแบบกล่องกับแบบกระปุก
อุ้ย ต่างกันจั่งใด
เอา กระปุกนี่ก็มี 90 แคปซูล
เออ
อันนี้มี 30 แคปซูล
แก้หยังอ่ะ
เอา แก้ปวดเอว ปวดเอ็นข้องเอ็นข้อ ปวดเอว ปวดตัวตน ปวดข้องปวดขา
ปวดกระดอกกระเดี่ยว ปวดกระดูกนี่ใส่ได้บ่
ปวดเอาไปเลยกิน
คือเป็นตาดีแท้
เอาดี ต้องวชิดา
วชิดาซอยได้
ซอยได้แท้แน่นอนเธอ คันสนใจนั่น โทรสอบถาม หรือสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่าย